สวัสดีจ้าเพื่อนๆกำลังตำค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง พูดเพื่อนมองนี่เขาเอิ้นเอียงวะ
หนองสนาม
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หนองสนามพี่น้องจ้า ถ้วยบักใหญ่เลย มามากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ของเงินพ่อใหญ่เป็นพิเศษ พิเศษหกสิบบาทพี่น้องจ้า ธรรมดา ธรรมดาเท่าไหร่แล้วพ่อค่ะ
ครับผม
ธรรมดาเท่าไหร่นะ
ห้าสิบครับ
ธรรมดาห้าสิบลื่นกันสิบบาทแต่จัมโบ้เลยพี่น้องนี่มามา แซ่บๆนำกัน ผักสดๆหัวละพา พี่น้อง อากาศหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะสดร้อนๆ เส้นเพิ่นเนี่ยแบบย่างนิ่มเลย เกี่ยวกัน เพิ่นลวกมันร้อนมันติดกันแป๊บนึง อืม พี่น้องเอ้ย อืม น้ำซุปก็แซ่บ แวะมาเด้อพี่น้องเด้อเส้นนี่ค่ะเส้นนี่ล่ะไปกบิน อยู่หนองสนาม ร้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดี บรรยากาศ ติดติดถนนน่ะพี่น้องเส้นสระแก้วค่ะ ฟังทั้งปุ่นจะเป็นบรรยากาศ ทุ่งนาอีกทางนึงนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นติดถนนพี่น้องมันจะมีเสียงรถแน่จักหน่อย รถผ่านไปผ่านมา ทางหน้าเพิ่นจะมีนี่เพิ่น เพิ่นมีร้านขายน้ำเด้อพี่น้องขายกาแฟ ชากาแฟน้ำผลไม้ปั่น อิตาเลียนโซดาพี่น้องป้ายเพิ่นติดไว้ ถัดมานี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ นะพี่น้อง คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ออกมาทักทายเพื่อนๆซื่อๆค่ะ มากินนำกัน นะเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า